สวัสดีค่ะ คุณครูหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่ากิจกรรม Makerspace หรือพื้นที่นักสร้างสรรค์กันมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ โรงเรียนที่จะสนใจนำเอากิจกรรม Makerspace เนี่ยไปจัดตั้งที่โรงเรียน แต่ก็มีหลายคำถามที่ถามเข้ามาว่าจะต้องใช้เงินเยอะไหม จะต้องมีทรัพยากรอุปกรณ์อะไร มีเทคนิคอะไร เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบค่ะ 4 หัวใจหลักสำคัญในการจัดพื้นที่นักสร้างสรรค์หรือ Makerspace นะคะ หัวใจหลักอันที่ 1 ก็คือการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมจินตนาการของเด็ก กระตุ้นความอยากเรียน อยากรู้ กระตุ้นความสนใจของเด็ก รวมไปถึงการจัดวางวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยนะคะ ต้องเป็นแบบ open ค่ะ เด็กเดินเข้าไปแล้วเห็นอุปกรณ์ต่างๆ หยิบจับใช้ง่าย แล้วก็ส่งเสริมจินตนาการของเด็กด้วยนะคะ หัวใจหลักสำคัญในข้อที่2นะคะก็คือเป็นเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ เราจะต้องคำนึงถึงช่วงวัยกิจกรรมที่เราจะจัดให้เด็กนะคะ สมมุติว่าเป็นช่วงวัยปฐมวัยเนาะเราก็คำนึงถึงการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก มัดใหญ่ การเสริมสร้างพัฒนาหรือส่งเสริมสมาธิในเด็กนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะเลือกกรรไกรเราก็ควรจะเลือกกรรไกรที่มีหัวมนเนาะจะไม่หัวแหลม เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เด็กเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุในการทำกิจกรรมได้นะคะ ถ้า advance อีกนิดนึงก็เป็นระดับประถมเนาะอาจจะมีเครื่องมือช่างเป็นเบาๆเนาะให้เด็กสามารถนำมาใช้ทำกิจกรรมได้ ยกตัวอย่างเช่น ปืนกาว ไขควง แล้วก็บักกลีค่ะ หัวใจหลักสำคัญข้อที่ 3 ก็คือการจัดพื้นที่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ เพราะว่าในห้อง Makerspace ของเราจะมีวัสดุอุปกรณ์ที่มีความหลากหลายเนาะ แล้วก็มีวัสดุอุปกรณ์ที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายและเด็กๆอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ การจัดพื้นที่ปลอดภัยทำยังไงนั้น เราก็มีแค่ marking tape แล้วก็เป็นสีที่เป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเองค่ะ อาจจะเป็น marking tape สีแดง ตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของปืนกาวไว้ข้างในบอกว่าถ้าเด็กๆจะใช้ปืนกาวก็มาในโซนของสีแดง ถ้าเด็กๆจะใช้คัตเตอร์ก็มาในโซนของสีเขียวแบบนี้เป็นต้นค่ะ ซึ่งในการจัดการชั้นเรียนหรือการจัดการกิจกรรมในห้องนั้น คุณครูหรือโค้ชนะคะ ก็จะต้องดูแลใกล้ชิดในพื้นที่ปลอดภัยแค่นั้นเองค่ะ มาถึงหัวใจหลักข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คือข้อที่ 4 นั่นเองค่ะ มีคุณครูหลาย ๆ ท่านแอบกังวลนะคะ ว่าถ้าเราเป็นครูเพียงคนเดียวในการควบคุมกิจกรรมที่มีความสนใจของเด็กที่มีความหลากหลายแตกต่างกันของเด็กทั้ง 10 คน 20 คน 30 คน เราจะมีการจัดการห้องกิจกรรมนี้ยังไงนะคะ ไม่ได้ยากเลยค่ะ เราก็มีการทำข้อตกลงร่วมกันนะคะ ว่าเด็กควรทำอะไร ไม่ควรทำอะไร แค่นี้การจัดการพื้นที่กิจกรรมของเราก็จะเป็นไปอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการนำ Makerspace ในรูปแบบห้องเนี่ยไปจัดที่โรงเรียนวัดสันกลางเหนือว่าจะมีความหลากหลายและน่าสนใจแค่ไหน ไปดูคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูนฤชนแก้วคำมานะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าครูแต้ว มาจากโรงเรียนวัดสันกลางเหนือค่ะ ค่ะสำหรับทางโรงเรียนวัดสันกลางเหนือนะคะ ได้จัดห้อง Makerspace ออกเป็นทั้งหมด 9 ห้องนะคะ 9 ห้องในที่นี้นะคะของเราเนี่ยจะเป็นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 นะคะ ซึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 2 เนี่ยจะใช้ห้อง Makerspace เพื่อออกแบบสร้างสรรค์ผลงานที่ตัวเองมีความสนใจค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงปีที่ 6 นะคะ เลือกกิจกรรมที่ตนเองสนใจ โดยมีห้องกิจกรรมอีก 8 ห้องนะคะ ห้องที่ 1 นะคะเป็นห้องของเกษตรพอเพียง เกษตรพอเพียงนะคะก็จะให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ หรือว่าปลูกพืชไร้ดินนะคะ ปลูกเมลอนนะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยก็จะได้นำกระบวนการของ STEAM Design Process นะคะ ไปออกแบบวางแผนก่อนที่จะดำเนินการกิจกรรมของตนเองนะคะ กิจกรรมห้องที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมห้องประดิษฐ์สร้างสรรค์นะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะได้นำ เศษวัสดุหรือว่าสิ่งของเหลือใช้นะคะ ไปประดิษฐ์ให้เป็นสิ่งของที่มีมูลค่านะคะ ส่วนห้องที่ 3 นะคะ เป็นห้องของกิจกรรมฐานนวดค่ะ ซึ่งเราก็จะใช้ STEM Design Process นะคะ ไปช่วยในเรื่องของการวางแผนว่าถ้าต้องการปวดจุดไหน นักเรียนเนี่ยจะออกแบบท่านวดอย่างไรเพื่อให้ ลดอาการปวดของจุดนั้นๆนะคะ โดยใช้ 5 ขั้นตอนของ STEAM Design Process เข้าไปช่วยในเรื่องนี้นะคะ ส่วนห้องต่อไปนะคะ เป็นห้องที่ 4 เป็นห้องอาหารนะคะ ห้องอาหารก็จะเป็นการให้นักเรียนเนี่ยได้ลงมือทำอาหาร โดยจากการที่นักเรียนเนี่ยได้ออกแบบอาหารด้วยตนเองว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยนักเรียนมีวัตถุดิบหลักคืออะไร ถ้านักเรียนมีวัตถุดิบนี้แล้วนะคะ นักเรียนเนี่ยจะนำวัตถุดิบที่มีอยู่เนี่ยไปใช้ทำอะไรประกอบเป็นอาหารอะไรนะคะ ต่อไปเป็นฐานกิจกรรมฐานที่ 5 นะคะ เป็นฐานตัดผมแต่งหน้า นักเรียนก็จะได้ ลงมือปฏิบัติสระผมไดผมนะคะ ตัดผมทั้งชายแล้วก็หญิงนะคะ แล้วก็มีการออกแบบทรงผม แล้วก็มีการแต่งหน้าค่ะ ต่อไปเป็นห้องที่ 6 นะคะ ห้องที่ 6 ก็คือ ห้องกิจกรรมดนตรีไทยค่ะ ก็จะเป็นการออกแบบเนื้อเพลงหรือว่าออกแบบ กิจกรรมการเล่นดนตรี โดยมี เครื่องดนตรีหลาย ๆ อย่างเข้ามาประกอบรวมกันนะคะ ต่อไปเป็นห้องที่ 7 ค่ะสำหรับห้องที่ 7 ก็จะเป็นกลองสะบัดชัยนะคะ กลองสะบัดชัยเนี่ยก็จะเป็นการออกแบบท่าโดยใช้ STEM Design Process เนี่ยไปช่วยในการให้การตีกลองสะบัดชัยเนี่ยดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะห้องที่ 8เป็นห้องของกิจกรรมนาฏศิลป์ค่ะ นาฏศิลป์ก็จะเป็นการฟ้อนรำโดยให้นักเรียนเนี่ยเลือกเพลงที่นักเรียนสนใจแล้วมารวมกลุ่มกันเพื่อออกแบบท่าฟ้อนท่ารำค่ะ ค่ะสำหรับการใช้ห้อง Maker ของนักเรียนนะคะ ก็จะใช้กันอยู่ทุกๆวันอังคาร 2 ชั่วโมงสุดท้ายก่อนเลิกเรียนนะคะสำหรับนักเรียน ที่นอกเหนือจากวันอังคารที่จะนำมาใช้ก็คือจะใช้ห้อง Makerspace นี้นะคะ เพื่อเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ผลงาน โดยการนำของครูแกนนำนะคะ ถ้าชั่วโมงเรียนนั้นแผนการสอนมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ห้อง Makerspace ในการปฏิบัติกิจกรรม ครูแกนนำก็จะนำนักเรียนมาใช้ในชั่วโมงอื่นๆ นอกเหนือจากวันอังคารค่ะ สำหรับในด้านของผู้เรียนนะคะ ก็มีการพัฒนาขึ้นในการ พัฒนาทักษะการคิดนะคะ เวลานักเรียนคิดอะไรเนี่ยนักเรียนจะมีการคิดที่เป็นระบบมากขึ้น จาก แรกๆเนี่ยเรายังไม่ได้นำกระบวนการนี้เข้ามาใช้กับเด็กนะคะ ก็เด็กๆเวลาเขาคิดอะไรเนี่ยเขาจะลงมือทำโดยไม่รู้แหละว่าผลตอบกลับมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร แต่อันนี้ หลังจากที่เราดำเนินการเป็นขั้นตอนแล้วนะคะ เด็กนักเรียนเนี่ยเขามีการคิดว่าถ้าเกิดเขาทำแบบนี้ลงไปแล้วเนี่ยผลสะท้อนกลับมาเนี่ยมันอาจจะมีปัญหา แล้วมีปัญหาแล้วเนี่ยเขาควรจะแก้ปัญหาอย่างไร จะดำเนินการวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร เพื่อให้เกิดผลสำเร็จจนกว่าเขาจะพึงพอใจในผลงานของตัวเขาเองประมาณนี้ค่ะ